สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมนะเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ดูสวีทรายการที่ผู้ชายดูแล้วจะต้องปี
ปี๊ดต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวผับ
ดวันนี้ ครับผม
งานอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับยุคนี้ต้องมีดีเจสวยๆ
yeah
เห็นคนนี้แล้วต้องฟ้าเหลือง
ฟ้าทำไมครับเขาชื่อฟ้าใสไม่ใช่เหรอครับ
อะ แต่เห็นแล้วต้องฟ้าเหลือง
โอ้โหเห็นแล้วต้องแบบ อยากอ่ะ
คางเหลืองด้วย
ครับผมเพราะว่าโดนต่อยใช่ไหมครับ
นะ ดีซ่านเนี่ย
ครับแฟนเขาดุนะฮะ
น่ารักดี
ครับผมแต่ว่าวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าดีเจคนนี้ครับดีกรีเขาไม่ธรรมดาเพราะว่ามีชื่อเสียงกระฉ่อนมาก
น่ารักด้วย
ในวงการด้วยตอนนี้เธอพร้อมอยู่แล้วไปเจอกับเธอเลยดีกว่าครับกับดีเจฟ้าใสในช่วง Dream Go
ฮิปโป
Ooh.
วีดวิว
Ooh.
Oh my god สาวใสสุดฮิปคนนี้ เธอจะมาทำให้คุณหนุ่มๆหลงไหลและชวนฝันไปกับเธอ แบบไม่อยากตื่นกันเลยล่ะค่ะ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาของเธออย่างแน่นอน โดยเฉพาะหนุ่มๆที่ชอบปาร์ตี้ เพราะเธอคนนี้เป็นดีเจสาวหมวยตัวเล็กเซ็กซี่ ที่ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ และวันนี้เธอไม่ได้มาเปิดแผ่นให้เราฟังหรอกนะคะ แต่เธอจะมาเผยเรื่องลับๆ ที่คุณหนุ่มๆอยากรู้ อ่ะอ่ะจะมัวรอช้าอยู่ทำไม ไปฟังเสียงใสๆของเธอกันเลยดีกว่า กับดีเจฟ้าใสค่ะ
เอาละครับตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Dream Girl นะครับอยู่กับดีเจสาวสวยน้องฟ้าใส
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับโอ
บตอนนี้เป็น้ ดีเจที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ในเดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะเราเชิญแต่ดีเจที่มีชื่อเสียงมาหมดเลย
อ่า ถูกต้องหลังจากที่อยู่กับผมดีเจชื่อเสียมานานแล้วนะครับ
ครับผมเสียง ชื่อเสียงไม่เสีย
ของผมเนี่ยชื่อเสียครับ
ครับผมนะฮะ
ชื่อไม่เสียไม่มีนะครับเออ
อุตส่าห์จะพูดให้ดูดีหน่อยตอนนี้เป็น ซี อี โอ แล้วทำให้
ไม่เออ
นั่งซะเป็นฤาษีมีภูมิฐานเลยตอนนี้
บอกมันกูบอกกี่ครั้งแล้วให้เปลี่ยนเบาะ เสียบุคลิกไหมเนี่ย
เอออ่ะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่องดีกว่า
ท่านฤาษีอยากจะถามอะไรน้องครับวันนี้
ก็อยากจะรู้จริงๆว่ามาเป็นดีเจได้ยังไง
เออ
เออ
ก็เป็นคนชอบเที่ยวค่ะเที่ยวแบบเที่ยวเยอะมาก
เออเออ
ครับ
เห็นบอกว่าเจ็ดวันนี่เที่ยวแปดวันเลยใช่ไหม
อาทิตย์ ฮะ ถูกต้องค่ะเที่ยวแบบนั้นก็
อ๋อ
แล้วก็วันหนึ่งแบบเมาเมาอยู่ก็ <laughs> เงยหน้าขึ้นไปมองบนบูธดีเจเอ้ยเท่ดีไปเรียนดีกว่าอะไรอย่าง
เออ
อ๋อ
นี้
อ๋อ
โอ้ยเขาเท่ดีว่ะเพราะเขาสูงว่ะถ้าเกิดเราไปเปิดเราคงสูงบ้าง
เออ
ใช่คง
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
สูงใช่
เออ
ไออย่างเงี้ยเป็นคำถามที่ผมสงสัยมานะ
ว่า
ช่วงนี้ผมเป็นคนชอบเที่ยวจริงๆ
อ่า
แต่ผมอะเที่ยวไม่ได้ผมไม่มีเพื่อน
อ่าพี่พี่จะชวนน้องไปหรือยังไง
เออ เปล่าจะให้น้องชวนกูบ้าง เพราะเห็นเขาไปเนี่ยแปดวันเนี่ยแปลว่าเรามีเพื่อน
<laughs> เออ
เออ
น้องเขาไปทำงานด้วยไงไปเที่ยวด้วยทำงานด้วย
แฟนดุไม่ใช่เหรอพี่แฟนดุไม่ใช่เหรอ
ไม่ดูไม่ดู
เออแฟนไม่ใช่หมาจะมาดุได้ไงแล้วเออ
เออ เอ อเคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้ อย่างพี่เนี่ยตบมือทีเดียวก็รู้เรื่อง
โอ้โหหมายว่าตบมือให้น้องหยุด
เออ ท่านี้
<laughs>
เอออ่าอ่าอ่ามาต่อมาต่อมาต่อคือเห็นว่าเนี่ยเป็นดีเจหลายคนบอกว่าตอนนี้มันฮิตมากเลยนะเห็นดีเจสวยๆเยอะเลย รายได้ดีไหมครับ
ก็ถือว่าดีมากค่ะ
ถ้าให้ผมคำนวณเนี่ยนะมีงานทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
มีงานทุกวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องไปประมาณกี่ที่ครับ
เออบางที่ถ้าเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆก็ที่เดียวค่ะถ้าเอ่อสมมุติถ้าเวลามันได้อะไรอย่างนี้ก็วันหนึ่งวิ่งได้สองถึงสามที่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า อื
โอ้โหสมมติว่าไปสมมติว่าไปไปรับอีเวนท์ที่ที่ภูเก็ตเปิดตอนเช้า
ม ครับ
ตอนกลางคืนก็ยังสามารถรับงานตอนกลางคืนได้อีก
ใช่ค่ะก็
อ่
อ่า
คือบินบินเช้าแล้วก็บินไฟล์หัวค่ำแล้วก็กลับมารับงานที่กรุงเทพ
า
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงฮอตปะ
เออทำงานหนักจนตัวเตี้ยเลยนะครับเนี่ย
นี่ <laughs> ไม่ให้ไอ้เตี้ยไม่เกี่ยวกับทำงานมั้ง
นะฮะ คือบอกว่าเออเขาเรียกว่านะค่าตัวเนี่ยเป็นหลักหมื่น
ครับ
ถ้าวันหนึ่งสามงานก็หลายหมื่น
ก็ก็เดือนหนึ่งก็ซื้อตุ้มหูชาแนลได้หลายหลายอันเลยอ่ะ
หลายแสน เออ
เออ
ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับ ของแฟนเขาด้วย
โอ้โหหมายความว่าพี่เป็น
สรุปเราซื้อเฟอร์รารี่ให้แฟนใช่ไหมครับ
<laughs> แฟนเขาซื้อของเขาเองดิแต่นี่เติมน้ำมันให้ทุกครั้ง
เหรอ
เออเฮ้ยตัวเองยืมค่าน้ำมันหน่อย
ผมสังเกตมานานแล้วสรุปเราช่วยเขาผ่อนอยู่ใช่ไหมครับทุกวันนี้
อ๋อ ไม่ค่ะ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะนั่งนั่ง
เออ
เออ
อย่างเดียวพอ
ให้อย่างเดียวอ๋อแล้วน้ำมันอ่ะใครเติม
เอาเหรอ
เขาสิ
อ๋อเขาเติมแต่เราเติมลมมา
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเติมลมเติมลมอะไรเลย
คิดว่าอะไรเป็นจุดขายทำให้ เขาเรียกว่าหนุ่มๆมาชอบฟ้าใส
ใส่รองเท้าส้นสูงก็ดูสูงดี
อะไรคือ
ไม่ใช่ก็เอ่อผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบผู้หญิงตัวเล็กตัวเล็กมั้งคะส่วนใหญ่อืมใช่อย่างอย่างแบบแฟนฟ้าก็ชอบผู้หญิงตัวเล็กเลย
ตัวเล็กตัวเล็ก อ๋อ
โอ้ยเยอะแยะอย่างงี้ก็ชอบดูสเมิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นการ์ตูนเรื่อง
นั่นตัวเขียวนั่นตัวเขียว
เรื่องโปรด ตัวเล็กๆเดิน
นั่นไม่เล็กขนาดนั้นอันนี้ออกแนวคนแคระคนแคระ
อ๋ออันนี้นางเอกเรื่องฮอบบิทนะ
โฟโดโฟโด
เออถ้าชอบตัวเล็กๆก็เป็นโฟรโดน้องก็ได้
เออ
ดูรองเท้าก็ได้เนี่ยรองเท้าเพิ่งออกจากในนิยายเลยอันนั้นเนี่ย
ทำไมฮะ จริงด้วย
เท่ามือผมอ่ะงี้ดูแล้วกันเท้าน้องอ่ะ
เหมือน เหมือน เหมือนพวกคนแคระเลยสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้า แหวนหรือว่า
<laughs> แล้วหนึ่งอ่ะไม่อยากบอกเลย
เออเออ
<laughs> ไม่อยากบอกเลยค่ะไม่น่าถาม
อ่ะ
นะ
เลยใช่ตัด
เออ
เออ
ออกได้ไหม <laughs> ตัดตัด
ก็ผมถึงบอกไงว่าผมมาตามน้องเขาอยู่
ครับ
เห็นแต่รูปเห็นแต่รูปเห็นแต่บนเวที
ครับ
พอเจอตัวจริงเมื่อกี้ข้างล่าง ตัวคนหรือถังแก๊ส
<laughs>
ใช่เหรอ
ไม่อ้วนนักเลย
เอ อ
เออ
ไม่ไม่ได้พูดถึงอ้วนก็หมายถึงเตี้ยเอ
อ๋อโอเค
เออ
อ
ใกล้แล้วใกล้ใกล้อ้วนแล้วเนี่ยใกล้อ้วนแล้วดูจากทรง
เฮ้ยช่วยเอาอะไรแพลตฟอร์มมาต่อให้น้องหน่อยสูงกว่านี้อีกนิดนึง
เออ โอ้โห
คุกเข่าคุยกับเราเนี่ยโอ้
นั่นน่ะเด
เป็นคนเรียบร้อยจริงๆอ่ะ
อ่ะมากลับมาถามเรื่องสเปคผู้ชายก่อนเมื่อกี้เนี่ยเผอิญว่าแฟนเขาดันมีมีทุกอ่ามีทุกอย่าง
รวยอ่ะมีมีรถมีอะไรครบแล้ว
เป็นของแถมแต่เอาจริงๆถ้าเลือกได้ชอบแบบไหน
ถ้าเลือกได้ก็แบบนี้แหละพี่
แบบนี้ โอเค
<laughs>
ก็คือที่ได้ก็คือตรงสเปคว่างั้น
หล่อสูงขาวรวย
เออ
perfect ครบแล้ว
เจ้าชู้จะต้องเป็นของที่พ่วงมากับผู้ชายแบบนี้เป็นธรรมดา
ถูกต้อง
ค่ะ
เออเออเออไปโอเคไหมกับผู้ชายเจ้าชู้
ก็เราก็จะชู้เหมือนกัน
เอาเหรอ
อ่าใช่แต่ว่าพอพอแบบ มันก็รู้จักหยุดสิพี่เออ
อ๋อ
อยู่จริงเปล่า
ก็หยุด หยุดหยุดสิหยุด
เอ้ ย
หยุด
ผู้หญิงอาจจะหยุดแต่ผู้ชายมันจะเป็นระบบขี้ไหล หยุด หยุดบ้างไหลบ้างหยุดบ้างไหลบ้าง
<laughs> เออ
เป็นอยู่ใช่ไหมคะ
เออพี่หยุดมานานแล้ว
<laughs> กระปิดกระปอยกระปิดกระปอย
เออพี่นี่ออกสไตล์ท้องผูก
<laughs> ครับผม
ครับไม่ไม่ออกมาสักเท่าไหร่
เวลาออกอากาศจะท้องผูกกันที <laughs> เอออ่ะ
จุโบจุโบ
เออเอาถ้าเกิดมาถามเรื่องนี้ถ้าเกิดเป็นผู้ชายในสเปคถ้าเกิดเขามีเงินเดือนควรจะต้องมีเงินเดือนสักเท่าไหร่ในการที่จะมาคบกับฟ้าใส เพราะว่าเราหาเงินเดือนได้เยอะนะ
เออ ใช่เดือนเป็นแสนเนี่ยเราอ่ะ
เออ
อ่าแล้วผู้ชาย
ก็ ต้องหาได้เท่ากันหรือเยอะกว่าค่ะ
เหรอ
ใช่
อืม ต้องเป็นระดับ
อืม
ซี อี โอ เท่านั้นอ่ะตอนเนี้ย
เออต้องต้องเป็นอาเซียแน่เลยเออ
<laughs> เออ
เสียเลยเหรอไม่
แก่ที่สุดที่หนูจะคบได้
ต้อง
แก่ที่สุดเท่าที่จะคบได้ก็
ใช่
อย่าเกินเจ็ดปี
อยากเกินเจ็ดปี
อ่าฮะ
ตอนนี้ยี่สิบแปดอย่าเกินเจ็ดปี
อ๋อไม่
<laughs> อ๋อไม่ถึงไม่ถึงเอาไม่ถึง
ผมไม่เกินเลยผมไม่เกิน
เอ
เออใช่
อ
ไม่เกินไปเยอะเลย
<laughs> อย่า
อ๋อ
<laughs>
เกินเจ็ดปี
ไม่เกินทำไมทำไมต้องเจ็ดด้วย
ก็
ก็
ประมาณค่ะประมาณประมาณ
ถ้าเก้านี่พี่จะเข้าข่ายได้พอดี
อ๋อ
ทำไมออกประมาณเจ็ดปี
เออ
อ่าฮะ
เคยคบกับผู้ชายที่ต่างกันสิบปีไหม
ไม่เคยค่ะ
นี่ไงเห็นไหม
อืม มันจะไปรู้ได้ไงว่าของมันดียังไง
ไม่ลอง ไม่ลองไม่รู้ใช่
อ๋อ
อืมอ๋ออ๋อนี่คือ
อะไรเป็น
อ๋อ
ดักนะอ๋
เออ
อ๋อ
อ
อ๋อนี่คือมันงงอยู่
<laughs> แรมต่ำแรมต่ำ
อะไรอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยตอนนี้ในหัวมีแต่เพลงอยู่ตื้อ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 อยู่ตอนเนี้ย
เออ ก็ เออโอ้โหเพลงก็เก่าเกินนะน้องเขาไม่เปิดแล้วตื้อตื้อตื้อ
น้อง
อาร์
ตื้อตื้อ
จะแบบ
ซีเอ
นั่น
น้อง
ป่ะคะ
อาร์ ซี เอ ไป
น้องจะเปิดเงี้ย Put your hands up เออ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 อยู่เงี้ย
เออ
ทั้งวัน
โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะยังไงนะสิบปีนี่เราคิดว่าแก่เกินไป
ก็ค่ะ
เคยคบผู้ชายเด็กกว่าไหม
เคยไหม
เคย
เคยค่ะก็คนเนี้ยค่ะเด็กกว่า
เอาเหรอ
ใช่เด็กกว่าปีนึง
ก็ปีเดียวมันก็ไม่ได้ห่างอะไรกัน
อ๋อ
ปีนึง
มาก
เออเออเอออ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเด็กเลยก็จะไม่คบค่ะเพราะว่าปกติก็คุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
อืม
เราใช่ไหมตัวเราเออเออจะเออเออ
ใช่ใช่
เออ
นิดนึง
<laughs> ไม่ใช่
อ่า นิดนึงว่าเพราะเปิดเพลงนอนดึกไงนอนดึก
เออ แล้วหูหูจะตึงด้วยหูจะตึง
<laughs>
ดีเจทุกคนจะหูตึงนะครับคุณผู้ฟัง
เออแค่ขี้หูวันละวันละครั้ง
เออก็จริงนะพี่ ก็
ต้อง
เออ
จริงนะ
เอาออกบ้าง
หูตึงใช่ไหม
ก็ยังค่ะฟ้ายังแต่อีกแต่อีกสักพักก็ไม่แน่
ยังใช่ไหม ใกล้ใกล้ละ
ครับผมตึงตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ตึงอยู่ตึงทุกส่วน
ใกล้แล้วค่ะใช่ เพราะว่าบอกว่าบางทีเวลาเปิดเพลงเสร็จแล้วออกมาข้างนอกมันจะแบบวิ่ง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 ตลอดเวลาเลยอ่ะใช่
หูดับ อ่าวิงวิงใช่ใช่
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยอาชีพผู้ชายในฝันถ้าเลือกได้อยากให้แฟนทำอาชีพอะไร
โอ้
เราเป็นดีเจแฟนเราควรจะประกอบอาชีพอะไร
ก็ มีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบ
อืม
ที่พึ่งพาได้อะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs>
อืม
อ่าเออเออเออเป็น
อืม
เออ
ดีเจมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ย่างเข้าสามปีแล้วค่ะ
สามปี
ใช่
ไอ้ก้าวแรกที่หนูบอกว่าหนูเนี่ยเที่ยวแล้วหนูก็ชอบฟังเพลงไปเรื่อยจนไปเรียนพอไปเรียนแล้วเนี่ยทำยังไงถึงมีคนมาจ้างงงมากเนี้ยตอนนี้กำลังเป็น
อืม
ทำยังไงถึงคนจ้าง
กระแสใครๆก็เป็นดีเจ
เออก็คือตอนแรกเนี่ยฟ้าฟ้าเรียนใช่ไหมแล้วก็
เออ
เรียนที่สลิมอะค่ะ
ครับโอเค
อืม
ใช่แล้วก็พอมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาจัดปาร์ตี้ที่เดโมก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้ไปไปเปิดเดโมค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ใช่แล้วก็พอจากหลังจากเดโมเนี่ยก็เริ่มมีคนเห็นเราก็เริ่มแบบเออน้องมาลองเปิดงานนี้เปิดฟรีมั่งเปิดอะไรมั่งคือ
อืม
อ๋อ
ไปไปลองไปใช้ประสบการณ์
เริ่มจากเปิดฟรีก่อน
ใช่เปิดฟรีไปไปลองของอะค่ะใช่เปิดรอบแรกตอนคนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไปลองเวทีไปอะไรอย่างงี้
อ่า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  โอ้โ
โอ้โห
ใช่
ห
แล้วจุดเด่นจุดเด่นของฟ้าใสคืออะไรครับในการเป็นดีเจ เออ
อืมหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
จุดจุดขาย
ความน่า
พี่
อ่ะจุดขายอ่ะ
รักไงความความสวยของเขาไง
คือเปิดเพลงไม่ดีแต่กูสวยอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไอ้ข้างล่างไอ้ข้างล่างเมาแล้วหูก็ตึงเหมือนกับดีเจแหละแล้วก็มองหน้าฟ้าใสไป
เออ เออเออ เออก็เปิดไปเปิดไปไม่ได้มองหน้าเลยนะมองไม่เห็นไม่มองเห็นแค่นี้
เออเดิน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 
เห็นแค่หน้าผาก
เห็นอยู่เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
ตึง บางทีเวลาฟ้าใสเอาโผล่หน้าหน่อย
เออ <laughs> คุณทำผิดไปท่าหนึ่ง
เอาท่าไหนครับผม
เขาต้องเอาขาขึ้นมาด้วย
เอ้ย
เขาปีนขึ้นมา
แป๊บนึงเฮ้ยเออฮึบเอ้
เออ
ยเออโอ้ยเหมือนแย่เลยว่ะ
หมดกัน <laughs> หมด
การการทำงานของของหนูเนี่ยที่หนึ่งกี่ชั่วโมงครับ
หมดกัน ก็ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเต็มที่เท่านี้ค่ะ
อืม
เออไม่ไม่ไม่นานกว่านี้
ไม่นานกว่านี้
แต่บางที่ถ้าถ้าเป็นแบบอีเวนต์เปิดตัวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะชิลมากซึ่งจะได้เงินเยอะแต่แบบเปิดแบบสิบห้านาทีเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ไปแบบ
อ่าอ่าคือเปิดเป็นพิธีว่างั้นเนอะ
เปิดเป็นพิธ
เปิดแบีบงงๆอ่ะ
เปิดแบบ สองเพลงน้องลงเลยเขาก็ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วเขาก็บอกให้เรากลับ
อ่
เออ
เอออีเวนต์อีเวนต์
า
เป็นดีเจก็ดีอย่างเงี้ยแหละนะครับเป็นพิธีกรสิเดี๋ยวช่วยลากให้หน่อยนะสักครึ่งชั่วโมง
ครับ <laughs> ขอ
บ้าไงฮะสคริปต์มีอยู่สองแผ่น
เออพี่เพชรพี่เพชรเล่นเกมหน่อยพี่
แต่ถ้างานไหนที่หนูเจอพี่อ่ะรับรองนะครับพี่ให้หนูเปิดบานไทย
<laughs>
เวลา organize แม่งมาบอกว่าเอ้ยช่วยดึงก็สิบห้านาทีพี่บอกน้องดีเจอ่ะเปิดถ้าสามสี่เพลงก็สิบห้านาทีแล้ว
เออเออ
เออ
เปิดให้ให้ให้น้องเขาพูดนิดนึง อ๋อขยับเข้ามาเดี๋ยวเวทจ้าจะขึ้นแล้ว
<laughs> อาชิดนายหน่อยถือดีดึงดึงดึงใครยังไม่หมดแก้วเติมเล
เออ เออ
ยมีไหมมีไหม
ไม่มีค่ะพี่
ไม่มีคือเปิด
เออ
ใช่
อย่างเดียวไม่ต้องพูด
เปิดอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเขาจะมี เอ็ม ซี
อ๋อ
เออเขาจะไปคอยบิ้วไง
เอาแล้วอย่างนี้เนี่ยเราออกไปทำงานกลางคืนทุกวันทุกวันทุกวันเงี้ยมันมีความอันตรายไหม
อันตรายมากค่ะ
อันตรายมากเหรอ
เอออะไร
ใช่เ
ยัง
คือความ
พราะว่า
ไงยังไง
อันตราย
เจอคนหลายรูปแบบ
เออเขาเขามีมีอะไรที่แบบรู้สึกกลัวบ้าง
มาก มีอะไรที่แบบรู้สึกกลัวก็แบบ
คนเมามาจีบ
เออใช่คนเมามาจีบแบบให้ให้เด็กเสิร์ฟมาขอเบอร์แต่แต่ว่าบางคนก็คือเมาแบบเพี้ยนเลยอ่ะแบบพุ่งพุ่งมาหาแบบจะกอดใช่บางคนแบบมาขอถ่ายรูปหนึ่งสองสามหันมาขอจะหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ยังไงยังไง พุ่งเข้ามาเลย อ่า
เอ
ใช่แบบ
โอ้
อแล้วฟ้าใสทำไงถ้าเจอแบบนั้นอ่ะ
ต้องระวัง ก็ก็ตบสวนไปเลยค่ะ
เฮ้ยตบเลยเหรอ
เหรอ
ใช่ใช่คือมันมันตกใจแล้ว
เอาแล้ว
มันรู้สึกแบบ
อ๋ออีอี
อ๋อ อ๋อแล้ว
เออ
ไม่
ถ้าเกิดเขาแล้ว
ใช่
อีอี
ถ้าเกิดเขาตบกลับจะทำไงอ่ะ
ไม่ค่ะมีมีการ์ดคอยดูอยู่
อ๋
เพราะว่าการ์ด
เออ
อ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าข้างเราอยู่แล้วเราเป็นผู้หญิง
เออก็สมควรนะอันตรายนะ
อันตรายเนอะอันตรายเพราะในผับมันมีแต่คนที่สติไม่ไม่เต็มไง
ใช่ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
พวกมือปลามงปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือหลังจากที่เขาฟังเพลงที่เราเปิดแล้วเขาสติเขาหายไปหมดแล้ว
เออเปล่าก็กิน
ลอยลอยไปหมดแล้ว
ก็กินอย่างอื่นหรือเปล่า
ใช่
คนดีๆไม่ค่อยมีแล้วตอนนั้นนะครับอ่ะตอนนี้พักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้วงไข่ฟ้าใสกันดีกว่าครับ
เออ ครับผม
ก็มันดูไม่ออกก็มันมันก็มันเป็นกลมๆหมด
ขนาด
เป็น
ไม่
เลยอะ
ไม่ปกติที่เจออะขนาดอะ
กลมๆคือที่น้องเขาบอกคือที่น้องเขาถามเนี่ยคือ ไอ้ขนาดเราไม่เห็นที่เห็นเห็นได้เห็นแต่วงไข่ของมันเป็นกลมๆมองไม่เห็นลำเลย ลำแสงไม่เห็นเลย
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์